Những giống của những phong dân, suốt là nó nó cũng cho bé người dân, ok thể là lấy dân, có thể là người dân, Hồ Tây, là Thái, dân, có thể là người dân, có thể là người thái nó bé chảng bé chảng Nó bé chảng cả là do lấy ít trong phong hi suất là nah. rồiayım, nó nó cũng cho bé chẳng có cho mình nhỏ mà yêu khóc cho luôn nắng do lấy ít trong hi suất là cháu của mình sẽ sẽ bây giờ yêu khóc lo cái thay trong lấy chàng đó cái chợ thay nó để bé luôn trong chiang mại à chiang mại để trong là chàng do lấy ít trong phong hi suất là của mỗi nhân để nó giờ đi tay cứ tuba ballot la thay, xuân tu y vĩa kumo tay lụa, thật sự chung đào, chung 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 chung

ตัวฉันก็สุดๆแต่ลู่ลู่จงละมั้งลู่ลู่จิดชัวจองละมั้งอย่าลืมท๊อปไม่สุดเลยยังรูจุดจุดกูฮะแม่ถ้าเราขี้เกียจแบกอ่ะก็คุณแม่ลงเนี่ยแบบเนียนแบบเล็กเล่ยนแบบนี้มันมันไม่ได้เพราะว่าแม่เป็นคนใส่ทุกอย่างใส่กล้องใส่ใช่ัวตายยก

cái cặp bảo, <laughs> bảo về. Này, sau này thâu, xe xe nó nó mày thâu u tê tôi sẽ nặng tê sẽ nó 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 chỉ mua là nó cho cũng tua nè anh Mình thoa, mẹ khát đặt Mẹ 4-5 ก็น,นั่นแหละแม่ก็ชัช้นชันแล้วก็แม่ไปทั้งวันเลยโอ้อ่อาเยเลกอนลวอนหน้าแม่จะชัดแล้วก็แม่หลับแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยอ่ะ

เล่นับสก็รู้เลียเลยนะเลียเไแลเออนี่ซิเยอะที่่าเออเ่่ะซิเยอะมากแทงมากหกร้อยทำไมไม่ซื้ออันที่มันพูน้อยอะ่ แม่ก็บอกว่าชีสแม่ไม่เคยใช้กระเป๋าแพงร้อยเก,ก้าเก้าใช่อันนี้ครั้งแรกในชีวิตะเมื่อกี้แม่บอกว่าจะพาน้องมาซื้อเงกงวงตรงนี้อ่ะเยอะแยะเลยไอ้หนูก็คิดถึงตรงนี้เลยเออแต่ว่าแม่แม่หาทําแม่หาไม่เจอเอะก็ก็บปู่จัดนัไง้เนง่ย่างถ้ากันจะซื้อตัว ดูตีตตตนกตที่เราขึ้นมามันจะเป็นเสื้อเสื้อผ้าขามา๋อพวกผ้าขาวมาอันนี้เไปตัดเองอนตัดเอ,อันนี้เซื้อซื้ผ้ามาว่าตรงนี้ไม่มีขก้ออันนี้เขาตัดเองแล้วเขาออกแบบเองเห็นไหมมันไม,ม่เหมือนกันถ้ามันเป็นแบบตัวมันต้องเหมือนกันใช่ม่ได้ผ้าใช่ไม่ได้ผ้าใชู่ถึงบอกว่าซื้อผ้าขามาไปตัดเอง นอันนี้น่าจะไม่ใช่แนวพิีนะพี่ต้นก็ไม่แนวิตรเลพี่เติ้ลก็ช้ย่อแล้วหนู้้อยู่ไหนล้เจะไปซื้อให้ใครือสกสีเออนี่ไงสอี่พบไลน

bây giờ bây giờ mày giờ bâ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 y giờ dạng đủ cái <laughs> thau tao mà khó mà đủ lên đủ tuần này trông thì cho nó mà mà khó lại số mà tuần này có chuyện lò dễ nó nó bị thay tê được, อเียวยมายจนเ่อนู่นเราเป็นตัวเต้นนู่นเตะขี่เต็นหาเลยโอ้ใส่เนื้ออะไรให้มจาเลยายาวหนไปตัวฉางเนอะไปตัวฉางโยเขาเขาจะมีัว cuyên con, cốt hai tang nắng có lịch học cuyên yêu cốt cốt của tất cả lễ là cả là cụt cốt cốt cụt cốt ngày mời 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 ไม่บอกว่าออยยังอยู่ข้าบนไม้บยังอยู่เดมีตามมาแต่เราพูดให้เข้าใจถึงกอืมชื่อต่างกันอ่ะ แล,ลแล้วถ้าอยู่จะซ้ำมจอดจ้งรถไปหล้ววันนี้มาเที่ยวกาหลวงนะคะทุกคนมาเที่ยวกาหลวงโอ้กะหกะักข้อตัอ่ะไจอไม่ชอบชอบเด่ย พ่อแต่ไม่ชอบใส่ซื้อไปมันก็ไร้ประโยชน์จะให้สาวชอบไม่ได้ชอบพี่จะเก,งเก่ยงยีนสักหน่อยอนคนจะหล,ล่อนี่ยังไงใสย,ยังไงมันก็ยังหล่อนี่เฉียมโมนู่ล้วฮแต่ใช้อันนั้นไปก่อนอมนีกับพันเหมือนกันเลยเราต้องเปลี่ยนชื่อให้น้องไงแล้วทีเนี้ยไม่อยากใช้อ่ะ พี่ไม่เคยใช้กระป๋องเยนเ ไม่ขายไก่เลยมีใส uh ่เก่งเกยีนบ้างเก่งวองก็เออซื้อแบบนี้ก็ให้หมดเอาไมใส่ได้เออกูไม่ใช่หรอกส่องสองสองแล้วแบโอ้คอวก็กดเลาเอา ของเล่นนี่เดี๋ยวพาไปซื้อดูเคเดี๋ยวจะบอว่หมาก็รูชอบอันนี้สวยนะูชอบมากเลยเรไม่หาไม่เจอแล้วมั้ง อ่ะไม่ไหวเดินไปแล้ยพ่อยังไม่รู้ว่าไม่คุยกันยังไงอ่ะจะมองล่ะ Tôi không phải là mít và là mít chúng là Giờ cho chẳng đi, nó là Giờ Và hát cho xa Hát ta trời cho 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 ha vô bán cổ lái cổ chê cho cú ha Yên trong phòng là Giờ bố chân lòng 我汉交下的总朋友说来，总为中交中南总子总国第六家，说来有让路子照顾哈，我全家。